งานมหกรรมประกันภัยสุดยิ่งใหญ่ในอาเซียน Thailand InsurTech Fair 2023 ขนทัพแพ็กเกจประกันจากบริษัทชั้นนำ ลดสูงสุด 30% 8-10 กันยายนนี้เท่านั้นที่ฮ7 Impact เมืองทองธานี ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เปิดงาน Thailand InsurTech Fair 2023 ซึ่งรวบรวมผลิตภัณฑ์ประกันภัยจากบริษัทชั้นนำ พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับงานนี้เท่านั้น โดยผู้ที่ร่วมงานและซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัย มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัลใหญ่ในปีนี้อย่างรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto 3 และพบปะกับเหล่าสตาร์ทอัพ พร้อมสุดยอดนวัตกรรมเทคโนโลยีประกันภัยจากทั่วทุกมุมโลกที่จะมา showcase กันภายในงานนี้ โดยสำนักงานคปภ.มุ่งหวังที่จะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง InsurTech ของอาเซียน
ปีนี้เราก็เน้นเรื่องของประกันภัยไซเบอร์ ซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะมองเรื่องของ ประกันภัยไซเบอร์เป็นเรื่องของภาคธุรกิจ เป็นเรื่องของบริษัทใหญ่ ๆ แต่ก็มีประกันภัยไซเบอร์ที่เป็น personal products ก็คือตอบโจทย์สำหรับบุคคลทั่วๆไปนะครับเวลาเราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ แล้วมีปัญหาถูกโกงถูกอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิ่งที่จะมีทั้งแจกมีทั้งขาย
อืม
นะครับ โดยที่บริษัทประกันภัยต่างๆเนี่ยเขาก็จะ นำเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆมา แล้วก็ปีนี้นวัตกรรมต่างๆ มันพัฒนาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละบริษัทบางบริษัทก็เปิดตัว บริษัทประกันภัยออนไลน์แบบครบวงจร ก็เป็นโอกาสดีที่เขาจะมา showcase ใหม่ๆนะครับ ซึ่งจะมีตัว showcase ต่างๆ ที่จากทั้งในและก็ต่างประเทศ นวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการประกันภัย ซึ่งจากปีที่แล้วมาปีนี้เนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆเยอะ
ค่ะ
แม้กระทั่งสำนักงานคปภ.เองเนี่ยเราก็มีตัวแอปใหม่ๆ ซึ่งเสริมจากปีที่ผ่านมาตัวระบบต่างๆ การให้บริการประชาชนต่างๆเนี่ยซึ่งปีที่แล้วอยู่ระหว่างการดำเนินงาน ปีนี้ก็เสร็จครบถ้วน แล้วก็รวมทั้งเรื่องของการ ตัวการจัดประกวด เรื่องของ OIC InsurTech Award ซึ่งจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คนเข้าร่วมประมาณ100ทีมเราก็คิดว่าสุดยอดละ ปีนี้คนเข้าร่วมเข้ามาถึง 260 กว่าทีม แล้วเราก็คัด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 มาจนกระทั่งตอนนี้เหลือ 10 ทีมสุดท้าย และเท่าที่ดูเนี่ยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เขานำเสนอเนี่ยมันพัฒนาไปกว่าปีที่แล้วมาก งานเราค่อนข้างเป็นที่รู้จัก ในเวทีสากลละนะครับเพราะฉะนั้นพอเขารู้ว่ามันมีงานของไทยแลนด์เนี่ยสตาร์ทอัพของต่างประเทศก็มาเพราะปีนี้ก็จะมีความเป็นสากลมากขึ้น ประโยชน์จากความเป็นสากลมากขึ้นก็คือเราจะได้รู้เทคโนโลยีที่เข้ามาแสดง คือพอเราเปิดปั๊บเนี่ยแล้วพอมีคนมาร่วมงานเนี่ยเขาก็ต้องโชว์ของเขา ถูกไหมเพื่อที่จะ demo ให้เราเห็นว่าของเขามีดี เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โน้ตฮาวจากตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเรามีเครือข่ายสตาร์ทอัพมากเท่าไหร่ เรามีเครือข่ายเยอะเนี่ยก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับบริษัท ประกันภัยต่างๆ ที่เขาสามารถที่จะเข้าไปติดต่อพวกน้องๆทีมสตาร์ทอัพก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้มีการแข่งกันเอานวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ รวมทั้งเรื่องของรางวัลที่เราให้ก็คือเช่น นวัตกรรมเทคโนโลยีดีเด่น เรื่องของความยั่งยืนดีเด่น อันนี้มันทำให้บริษัทประกันภัยเนี่ยมีความตื่นตัว ที่จะพูดง่ายๆว่าอยากจะพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี เพราะว่าพอเขาได้รางวัลเนี่ยก็ถือว่าของเขาสุดยอดถูกไหมครับ คือผมอยากให้งาน Thailand InsurTech Fair เนี่ยเป็นงานที่ สากล คือผมไม่อยากให้มันเป็น domestic เพราะผมมองว่าตลาดประกันภัยของไทยอ่ะ มันกว้าง มันไม่ใช่จำกัดละ เพราะว่าด้วย location ของประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะไปศูนย์กลางด้านของประกันภัยในภูมิภาคอาเซียนได้ ถ้าเราจะทำตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยีเราก็จะต้อง ล้ำสมัยถูกไหมครับ ทุกวันนี้ต้องเรียนว่าเทคโนโลยีของเราในแต่ละบริษัทมันมีความแตกต่างกัน เราถึงมี CIT ว่าจะเติมยังไง บริษัทที่อาจจะสู้บริษัทใหญ่ ๆ ไม่ได้เนี่ยคปภ.ก็เข้าไปช่วยเติมเต็มให้เขา มีเรื่องของเครื่องมือต่างๆ ที่เราสามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมคือผมต้องการจะเห็นงานมันคึกคัก Thailand InsurTech ไม่ใช่แค่เปิดท้ายรถขายของ แต่ว่าเป็นงานที่บริษัทเขาเอาเทคโนโลยีมา ผมอยากจะเห็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาร่วมกับทางคปภ.นำเสนออะไรใหม่ๆ ซึ่งจาก อย่างง่ายๆ ปีที่แล้วเนี่ยทีมที่เข้าร่วมประกวด ตัว OIC InsurTech Award มีประมาณ100กว่าทีม ปีนี้เกือบ300 ทีม เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า ได้ผลเกิดเป้า แล้วพอมีเยอะๆเนี่ยเราก็เท่ากับเรามีเครือข่ายเราก็ดูได้ละว่าคนไหนดีคนไหนเจ๋งแล้วเราก็สามารถต่อยอดไปให้เขา ไปประสบความสำเร็จในเวทีสากลไปเชื่อมกับตัว ITC นะครับซึ่งเป็นอีกองค์กรหนึ่งซึ่งเขาอยู่ในระดับสากล งั้นตรงนี้ผมคิดว่าคือความสำเร็จและขณะเดียวกันเนี่ยตัวรางวัลที่เราให้เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความยั่งยืนก็ดี เรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ ก็ดีเนี่ย มันเป็นอะไรที่ถือว่าบริษัทแข่งขันกัน ความสำเร็จคืออยู่ที่บริษัทแข่งขันกัน พัฒนาคุณภาพนะครับ บริษัท รวมทั้ง ตัวสตาร์ทอัพทางด้านของ InsurTech เข้ามาร่วมกับเราทั้งในและก็ต่างประเทศมากขึ้นเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ถือว่างานประสบความสำเร็จ ส่วนยอดเรางานเราไม่ได้สเกลใหญ่ เราจะเป็นงานสเกลที่เราเจาะเฉพาะคนที่แต่เพียงแต่ว่าเราต้องการให้คนที่เขาอยู่นอกวงการเนี่ยเข้ามานะครับด้วยในลักษณะของตัว location ของการจัดงานพื้นที่ แล้วก็มีการจัดงานต่างๆข้างๆเนี่ยก็คือเราก็คิดว่าอยากให้ทางสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์เรามีเวลาอีก ไม่กี่วันในการที่จะให้คนเข้ามา ช่วยในการที่จะมาดูระบบประกันภัยของเรามาเล่นเกม เกมปีนี้แน่นอนที่สุดสนุกกว่าปีที่แล้วนะฮะอยากให้ทุกคนไปลองเล่นดูนะครับครับ
นอกจากนี้ยังมีการจัดพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร ประจำปี 2566 โดยมีนายกฤษดา จีนะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ โดยรางวัลบริษัทประกันภัยเกียรติยศสูงสุด หรือ Hall of Fame ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของวงการประกันภัย ได้แก่ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน โดยได้รับเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน พิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจรนั้น เป็นการเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณ ให้แก่บริษัทประกันภัย องค์กร หน่วยงาน และบุคคลดีเด่นด้านการประกันภัย เพื่อให้วงการประกันภัยไทยนั้น มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มั่นคง และยั่งยืน เป็นส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศสืบต่อไป